นะสามหน่วยเดี๋ยวก็ให้เอาไปให้เขาสั่ง ต้องเอาไปให้เขาสั่งนี่นี่ นี่นี่นี่
เออ โอ้ยเปิดกันเจ้าที่กระสู้ลังนอ
อืม อืม
เออ แล้วตาแม่เอากระตรองกระสู้โมลังแสดงตะบานโอย เออ
นี่นะครับเพื่อนๆน้าโต้งได้มาเจอเพื่อนเก่านี่ก็คือเรียนรุ่นเดียวกันเลยนะ ชื่อน้อยเนาะแม่นวะเฮ้ย
แม่น
น้อยเนาะเออสมเอียงดาสีวะ
ฮะ
เอียงดาสี
ยังได้สี
ซื้อจริงทำไมเอียงดาสี
โอ้แล้วลืมแล้ว
<laughs>
นี่ขนาดเรียนทำกันได้นี่
อันนี้เล็ดทิดเล็ดไอ้นี่ อายุเท่ากันแต่ว่าเรียนหลัง1 ปี
ใช่ใช่
นี่นะครับเป็นเพื่อนร่วมรุ่นน้าโต้งนะครับเนี่ย ไม่ได้เจอกันนานมากๆโอ้เข้าเสียหาซิปกันสู้คนแล้วเนาะ
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่บ้านเกิดของน้าโต้งที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้น้าโต้งจะทำเกี่ยวกับวิถีชีวิตของพ่อและแม่ของน้าโต้งนะครับผมว่าทุกวันนี้เขาอยู่กันยังไงอยู่กันแบบไหน ใช้ชีวิตสองตายายในบ้านหลังเนี้ยอยู่กันยังไงนะครับเพื่อนๆ พ่อกับแม่ของน้าโต้งอยู่กันแค่2คนตายายนะครับผมอายุ2คนแกก็80กว่าปีแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันว่า
อืม
ชีวิตของแกจะเป็นยังไงนะครับผม ใน ชีวิตปกติพ่อและแม่ก็จะมีเพื่อนบ้านมานั่งคุยอยู่แบบนี้ครับเพื่อนๆนั่นก็คือน้าข้างๆบ้านก็คือน้าอา น้าอาเอาเลื่อนแล้วก็อีกกันก็คืออาเทพ นะครับผมวันนี้น้าโต้งก็จะพาพ่อ ไปซื้อของใช้ในตัวอำเภอนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว พ่อกำลังแต่งตัวอยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็เดินทางไปกับน้าโต้งนะครับเพื่อนๆว่าพ่อน้าโต้งจะไปซื้ออะไรแล้วก็ จะไปที่ไหนกันนะครับ ตามน้าโต้งไปนะครับ บ้านของพ่อและแม่น้าโต้งหลังนี้สร้างตั้งนานแล้วนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่สมัยโต้งน้าโต้งยังเป็นเด็กๆเลยนะครับ ก็ ช่วงนี้แกก็อยู่2คนแค่ตากับยาย เพราะว่าลูกๆหลานๆก็ ออกไปอยู่ข้างนอกกันหมดนะครับเพื่อนๆ ก็ต่างคนต่างก็มีครอบครัวแล้วก็ ออกไปหากินตามวิถีชีวิตของแต่ละคนนะครับ ก็บ้านหลังเนี้ยก็ยังมีก็เลยเหลือแค่พ่อกับแม่2คนครับเพื่อนๆ แล้วก็ที่ดินของแกก็30กว่าไร่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสวนเป็นบ่อเป็นอะไรเงี้ยก็มีแกทำอยู่แค่2คนนะครับเพื่อนๆ แต่ส่วนมากเราก็จ้างคนอื่นเขาทำจ้างเขาทำอะแต่ว่าเป็นพ่อแม่ทำเองแหละแต่เราจ้างคนอื่นเขาทำให้แกเพราะว่าพ่อแม่ของน้าโต้งเนี่ยทำไม่ไหวแล้วนะครับเพื่อนๆ อายุของแก2คนก็80กว่าแล้วเนี่ยก็เริ่มทำกันไม่ไหวแล้วนะครับ อันนี้เราก็กำลังเดินทางเข้าไปในตัวอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อนๆ ก็ เราก็ไปที่ห้าง โลตัสสตึกกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพ่อก็จะไปซื้ออะไรบ้างเดี๋ยวก็เดินไปดูกับน้าโต้งนะครับผม
อ๋อทั้งพี่พ่อทั้งคนทั้งคนได้ทั้งคน อืม เดี๋ยวไปเบิ่งผลไม้ทั้งผลนะพ่อว่ามีอหย่างเป็นตังกินไหมนะ อืม เอาอันนี้ไปกินป่ะพ่อ ขนมปังนะ อืม เอาป่ะ อะไร อืม ไปขี่ไปลองผลเบิ่งนะ <laughs> เดี๋ยว ขอทั้งพี่พ่อ พี่ดีกว่า เดี๋ยวนะมันมืนมันเหนือป้าเหนือยังนะครับ ป้าของเขาก็มีนะอ่ะพ่อนะพ่อนะมันมีแต่ของ วนไปเบิ่งกัน เดี๋ยวขอเอาไว้ทั้งพี่ดีกว่าทั้งพี่ บกม่วงปะ บกม่วง สาลี่เนาะพอเนาะเดี๋ยวสาลี่ไปจักโลนึงนะกินปะ
แซ่บบ่
มันก็โอเคอยู่ได้พอ
ก็เอาไป
เนี่ยเดี๋ยวเอา นะสามหน่วยเดี๋ยวก็ให้เอาไปให้เขาสั่ง ต้องเอาไปให้เขาสั่งนี่ พอนี่พอถือไปพอถือไปให้หมอนี่สั่งนี่ ยื่นนี่ นู่นเสื้อแดงอะพอ ไปเขียนว่าพ่อนะออกต้องมีบอก ทั้งผีพ่อแล้วเนาะ ทั้งผุนเดี๋ยวมาวันหนึ่งกัน
นี่นะครับเพื่อนๆนั่งกินมื้อเที่ยงกับพ่อนะครับ ก็คือจะมี ก้อยขมแล้วต้มแซ่บแล้วก็ส้มตำนะครับเพื่อนๆ อันนี้มื้อเที่ยงของ วันที่ 31 นะครับเพื่อนๆ มานั่งกินกัน มีจิบเบียร์เบาๆแล้วก็ เหล้าเป๊กของพ่อไปนะครับเพื่อนโอเคเดี๋ยว ต้องกินก่อนนะครับ พอน้าโต้งก็เริ่มแก่แล้วเนี่ยก็ แกก็อยากกินก้อยขมอยากกินต้มแซ่บแต่จริงๆฟันแกก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับเพื่อนๆแต่เวลาลูกๆมาแกก็อยากกินก้อยขมกับลูกอยากเป๊กอยากอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆตามภาษาต่าง คนต่างจังหวัดเรานะครับเพื่อนๆแต่ก็กินกันคนละช้อนสองช้อนอ่ะ ก็เหลือแบบนี้เพราะว่าน้าโต้งก็ไม่ได้เก่งมากนักสำหรับเรื่องก้อยขมต้มแซ่บอะไรมากมายเนี่ยครับเพื่อนๆแต่ก็ชอบกินนะครับผม อย่างพ่อน้าโต้งก็ซดนิดๆก็อิ่มแล้ว ครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็ไปดูคลิปแม่ของน้าโต้งนะครับเนี่ย
เจ้าอาประเด็นสวัสดิ์
วันนี้น้าโต้งก็พาแม่มา
เจ้าอาสวัสดิ์เป็น
งานแต่งของ
จัก
งานมั่นสาว อยู่ที่ต่างหมู่บ้านนะครับ ก็นี่คือเป็นบ้านเกิดของแม่นะครับ
เบีย
ก็จะพูดภาษา
เซ่ซับ
เขมรกันภาษาท้องถิ่นนะครับเพื่อนๆ
แต่จอยเอ็นจะจูนจีเลย
ครับ
ห้างก็ตู้เจ้าเลยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีเลยครับ อืม
ออก โอ้ย
<laughs>
จ้า ยังไม่ไปพูดกันจังเจ้าจังยังเหรอ
อินกันโจเต้อินกันโม
โอ้คืออยู่เอาบ่ นั่น
เราอีหยังจัง
<laughs> เราดอง
อันตู้ชอบจะหมด
แซ่บอยู่
เสพยังไง
ชอบโตไงชอบบ้านชอบเลย
ไอ้
กาแฟเมื่อไรตกบานตีฟักโต
อืมอืม อืม
เออดู
อืม
มาจากโรง
เออ โอ้ยเธอกันเจ้าที่กระสู้ลังนอ
อืม อืม
เออ แล้วตาแม่เอากระตรองกระสู้โมลังแสดงกระบานโกน เออ
อืมอืม
ก็โกนโมแสดงโกนก็
รุ่นบุกเบิก
บานที่บานตกเรียกเนี่ย
ครับ
เออ มันพออัดพอเพียนล่ะ
ครับ อืม
แต่คันลงนวลนะหลานเขา
ครับ อืม
ลงนวล
อืม
คือว่าท่อง
อืม
อยู่ อีเอีย
อืม
หลานเขาก็อยู่นี่ หลาน
อืม
หลานเสียอยู่ผู้หลาย
อืม
พี่ชายเขาก็ผู้ ยัง อยู่เลาะผู้บัว
อืม
เคยลืมชื่อ
อืม
เคยได้เอิ้นด้นแล้วบ่เคยเห็นกันด้นแล้วก็ลืมชื่อเขาหมด
ครับ
30 ปี
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อที่พ่อขุดไว้นะครับเพื่อนๆ เนื้อที่ประมาณ1ไร่กว่าๆนะครับเพื่อนๆพ่อขุดบ่อน้ำไว้เพื่อใช้เวลาหน้าแล้งนะครับเพื่อนๆ ก็จะมี คอกงัว ห้องน้ำคอกหมูคอกเป็ดคอกไก่ พ่อเลี้ยงหลายๆอย่างนะครับเพื่อนๆก็ขายได้เงินปีหนึ่งก็เกือบๆแสนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคนแก่หรือว่าอายุ80กว่าเนี่ย บ่อเนี้ยอยู่ห่างจากที่บ้านประมาณสัก150 เมตร อยู่ที่บ้านของน้าโต้งบ้านของพ่อน้าโต้งนะครับพ่อจะเดินมาทุกเช้าเย็นเที่ยงอะไรเงี้ยพ่อชอบเดินมาที่นี่นะครับเพื่อนๆ ก็ทำให้พ่อมีกิจกรรมทำแบบไม่เหงาแล้วพ่อก็ได้สร้างบ้านหลังเล็กๆอยู่หลังนึงเนี่ยครับบ้านหลังเนี้ย หลังหนึ่งไว้นอนเล่นนอนดูทีวีนอนดูมวยเผื่อ พ่อดูบ่อดูอะไรเงี้ยพ่อก็มีความสุขของพ่อไปนะครับเพื่อนๆ
พ่อชูมือมวยมวนสบายดีปะ
อ๋อ เจ็บเอวคือหยังนี่
<laughs> ปวดเอวปวดหลังเนี่ย
เอวให้
สารพัดเนาะ ยังว่าแหละตามภาษาคนเฒ่าคนสูงอายุแล้วเนาะ
ไปผู้เดียว
อืม นี่นะครับเพื่อนๆ ไอ้จุกซิมาบ่บ่เนี่ย
เขาสิมาบ่มาเรื่องของเขา
แมนแมนผมก็บ่ค่อยได้คุยเขาดอก นี่คือต้นกระสังที่พ่อทำไว้กินนะครับเพื่อน นี่คือต้นกระสังรสชาติดีเพื่อนกินกับลาบได้เลยเนี่ย
น้าโต้งแอบมองพ่อน้าโต้งก็รู้สึกว่าพ่อน้าโต้ง ดูแกซึมเศร้าเงียบเหงา เพราะว่าลูกหลานไม่มีใครอยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็อยู่กันแค่สองคนตากับยาย น้าโต้งบางทีก็สงสารพ่อเหมือนกันสงสารแม่เหมือนกันแต่ว่า นี่คือวิถีชีวิตของแต่ละคนนะครับเพื่อนๆ น้าโต้งก็ทำงานน้าโต้งก็ต้องมี วิถีชีวิตของน้าโต้ง พ่อแม่ก็อยู่กับบ้านของเขาวิถีชีวิตของเขา มีสวนมีไร่มีอะไร ข้างๆบ่อพ่อก็จะปลูกมะม่วงปลูกมะพร้าว ปลูกสารพัดอะ สารพัดผลไม้นะครับเพื่อนๆ เวลาโต้งกลับมาที่บ้านเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้อะไรตัวอะไรเต็มไปหมดเป็ดไก่ปลาเนี่ยเพียบ อยากกินอะไรก็เราก็มีหมดนะครับเพื่อนๆไม่ว่าชมพู่ น้อยหน่าอะไรเงี้ยผลไม้แบบเยอะแยะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวน้าโต้งจะพาไปดูบ่อที่2ของพ่อน้าโต้ง อยู่ในแปลงเดียวกันนี่แหละแต่ว่าหัวและท้ายเลย คือ หัวแปลงเนี่ยมัน30กว่าไร่ ข้างบนเนี่ยพ่อก็ขุดบ่อไว้บ่อหนึ่งละไร่หนึ่งเดี๋ยวน้าโต้งจะพาไปดูข้างหลัง สุดอะพ่อน้าโต้งขุดบ่ออีกไว้เหมือนกันเพื่อให้มีน้ำใช้ตลอดนะครับเพื่อนๆ แต่ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย ทางเพื่อนบ้านก็จะเอา งัวเอาควายมาผูกไว้ที่ทุ่งนาของน้าโต้งเพราะว่าทุ่งนาของน้าโต้งเนี่ย มันทุ่งนาของพ่อน้าโต้งนะมันอยู่ติดกับหมู่บ้านครับมันไม่ไกลมากนะครับเพื่อนๆมันก็ทำให้ก็สะดวกแล้วก็มีน้ำตักให้มันกินด้วยเนี่ยชาวบ้านก็ชอบเอามาผูกซึ่งทางพ่อแม่น้าโต้งก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันก็ทำให้ นาเรามีปุ๋ยจากขี้งัวด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ไปดูไร่ บ่อที่2ของพ่อน้าโต้งนะครับ
ยังไงลูกไม้ก็ย่อมหล่นไม่ไกลต้นนะครับเพื่อนๆเรา ต่อให้เรา จะ ไปได้ดีอะไรแค่ไหน ต่อให้เรา ต่อให้เรา เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแค่ไหนแต่เราก็อย่าลืม ตัวตน ลืมท้องถิ่นของเรานะครับเพื่อนๆเหยียบดินก็ได้ เหยียบน้ำก็ได้เหยียบฟ้าก็ได้ อยากทำอะไรเราได้ทำนี่คือจุดได้เปรียบของเราที่พื้นฐานเราเป็นลูกชาวนา ลูกชาวสวนลูกชาวไร่นะครับเพื่อนๆน้าโต้งดีใจมากๆนะครับ
ก็ พอเดินมาสักพักก็มาถึงบ่อน้ำ บ่อที่2ของพ่อ บ่อนี้จะอยู่ประมาณท้ายที่นาของพ่อเนื้อที่ก็ประมาณ1ไร่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็เพิ่งขุดไปเมื่อสักปี 5556นะครับเพื่อนๆพอปี57 58 2557 2558น้าโต้งก็ได้เอามะม่วงอะไรไปปลูก ก็ปลูกพร้อมกับที่บ้านของน้าโต้งที่กรุงเทพนะครับเพื่อนๆพันแก้วขมิ้น ขนุนพันทองประเสริฐเยอะแยะนะครับมะม่วงทั้งเขียวเสวยทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเพื่อนๆปลูกริมบ่อไว้แล้วก็เอาหญ้าแฝกมา ปลูกริมบ่อไว้กันดินทลายลงบ่อจะทำให้บ่อตื้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ป้องกันกันไว้กันดินทลายลง รอบๆพ่อก็ปลูก มะพร้าวไผ่ตรง อะไรเงี้ยเพื่อนๆเต็มไปหมดครับก็ทำให้แบบแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยพอช่วงผลไม้ออกเนี่ยโอ้ ผลไม้เยอะแยะมากๆนะครับเพื่อนๆนี่คือบริเวณที่นาของพ่อของน้าโต้งนะครับเพื่อนๆ ก็ นี่ครับ ครับ บ่อน้ำใหญ่มากๆแล้วพ่อก็ปล่อยปลาทุกปีพ่อซื้อปลามาปล่อยก็เอาไว้ให้ลูกๆหลานๆกินช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลเพราะว่า ลำพังแกอยู่2คนแกก็ไม่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือต้นไผ่ตรงต้นขนุนนะครับเพื่อนๆ พ่อน้าโต้งขยันมากๆปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวปลูก เยอะแยะอะครับ กินกันไม่หวัดไม่ไหว ก็ทำให้น้าโต้งหรือว่าญาติๆพี่น้องของน้าโต้งเนี่ยได้เชื้อการขยันมาจากพ่อนะครับเพื่อนๆถือว่าเชื้อพ่อแรงลูกๆถึงขยันกันแทบทุกคนนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพ่อก็ เก็บต้นไม้ไว้อันนี้คือไม้แดง ประมาณสัก 1.80 เมตรได้เส้นผ่านรอบวงนะครับเพื่อนๆ ต้นใหญ่พอสมควรหลายเงินแล้วด้วย มีคนมาขอซื้อตั้งหลายหมื่นแต่พ่อก็ไม่ขาย พ่อเก็บไว้เงี้ยให้สัก 4-5 ต้นไว้ให้ลูกๆทำเป็นเสาบ้านอะไรแล้วแต่เนี่ยเพราะไม้แดงถือว่าหายากนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ นี่นะครับน้าโต้งก็ดูถ่ายให้บอกแบบโอ้โหเวลาไหว้กันนี่ก็ยาวเวลาแต่ก่อนต้องไหว้แข่งกันกับพี่กับน้องนะครับเพื่อนๆเอาซะหมดแรงเหมือนกันนะครับผม
ก็นี่นะครับนี่คือ ที่นาของพ่อนะครับเพื่อนๆน้าโต้งมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาบ้าน น้าโต้งชอบมากๆที่ได้มาแต่ว่าด้วยการที่ว่าเราน้าโต้งทำงานหลายอย่างมากๆนะครับเพื่อนๆทำไร่ทำงานอะไรเยอะแยะไปหมดไร่น้าโต้งก็ 70-80 ไร่แล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ เยอะมากๆแต่ว่าเวลามาบ้านเราทุกครั้งเนี่ยน้าโต้งมีความสุขได้เห็นธรรมชาติแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ ได้เจองูอะไรนี่คือชีวิตของน้าโต้งสมัยเด็กแท้ๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่คือ ป้ายบอกตรงบ้านน้าโต้งก็จะรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับถ้าใครเห็นป้ายตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆน้าโต้งได้มาเจอเพื่อนเก่านี่ก็คือเรียนรุ่นเดียวกันเลยนะ
เออ
ชื่อน้อยเนาะแม่นวะเฮ้ย
เออ
น้อยเนาะ สมเอียงดาสีวะ
ฮะ
เอียงดาสี
ยังได้สี
โอ้โห
ซื้อจริงทำไมเอียงดาสี
หมดแล้วลืมแล้วว่าสมองมันเลย
น้องนี่ขนาดเรียนทำกันได้นี่ตี
อันนี้เล็ดทิดเล็ดไอ้นี่ อายุเท่ากันแต่ว่าเรียนหลัง1 ปี
ใช่ใช่
นี่นะครับเป็นเพื่อนร่วมรุ่นน้าโต้งนะครับเนี่ย ไม่ได้เจอกันนานมากๆพวกเข้าเสียหาซิปกันทุกคนแล้วเนาะ
นี่50ได้50อะไรนี่50
51
51แล้วได้
โอ้ยสงสัยคลิ
อันนี้ยังเฒ่ากว่าเขา
ปนี้ต้องตัดออก
<laughs> อยู่มันจะเฒ่าไป
ไม่ได้เท่าไป
มันจะแก่เกินไปมันจะแก่เกินไป
แก่กันไปพวกเขาก็อายุหลายกันแล้วเนาะถือว่านี่ค่อยเบิ่งเด้อคลิปนี้ เสียมาเห็นวิถีชีวิตเพาะ
เลี้ยงปลา
ว่าตื่นเช้าเพาะอะไรนี่ไปยังให้อาหารป้า
ตามลาน
เอางัวออกลามน้ำ
ดีแล้วมีความสุขคือกันโอเค
บอกไม่เว้นไม่กำเลย
แม่นอย่าง
บอกไม่เว้นไม่กำ
เรียกยัง บ่เลี้ยง
เลี้ยงงัวอย่างนี้ไม่เว้นไม่กำสิได้
เขาบอกว่าถ้าอยากไม่ลำบากก็ว่าถ้าเลี้ยงอะไรอย่าไปเลี้ยง
เลี้ยงปลา
ให้เลี้ยงโต๊ะจีน
แซ่บ
เลี้ยงโต๊ะจีนเนี่ยมันจะ
แซ่บมวน
เลี้ยงปลาคือกัน
โอ้ยมีทั้งสาวเสิร์ฟนั่นบ่ล่ะ
แมน
เลี้ยงงัวมันลำบากต้องหาหญ้าหาหยังกินเนาะจักไปเอาหัวคิด
แมน อือฮึ อือฮึอือฮึ
ไอ้